แพตตี้มาจากไหนลูก
ร้อยเอ็ดค่ะ
จากโรงเรียนอะไรลูก
สตรีศึกษาค่ะ
สตรีศึกษานี้มีแต่ผู้หญิงไหมลูก
มีผู้ชายด้วย
แล้วสตรีทำไมลูกพี่ไม่เข้าใจ ใครคิดแล้วว่าเล็งจะเล็งมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ยกมือไหนใครอยากเข้ามขมีไหมมีไหมโอ้โห
แน่นอนไม่ไปไหนแน่นอน มขแน่นอนเอาไม่ไปไหนเลยเหรอลูก
อ่า <laughs>
ตบมือหน่อยตบมือเพื่อนเผื่อน้องจะพูดดังกว่านี้มาจากหนองคายโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนหนองคายวิทยาคารครับ
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
โตขึ้นอยากเรียนสองคณะครับ เรียนคณะแพทย์กับวิศวะเครื่องกล
ที่ในนามของตัวแทนของ U-BRAIN TUTOR นะคะ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ พี่ในนามตัวแทนมีทั้งความปลื้มใจดีใจแล้วก็ปิติเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้เจอพวกเราทุกคนในวันนี้ กิจกรรมโครงการมหกรรมติวเข้ม GAT และแนะแนวการศึกษาในวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมแบบครบวงจรให้กับน้องๆชาวอีสานในระดับม.ปลายทุกคนนะคะ และในโค้งสุดท้ายนี้ก่อนที่ถึงวันพิชิตที่คณะที่ใช่คณะที่ชอบนะคะ พี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการในครั้งนี้จะช่วยให้น้องๆ สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากวันนี้ไปใช้ได้จริงในสนามสอบ และเหนือสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากความรู้ที่รับแล้วเนี่ยพี่หวังว่าน้องจะได้รับทั้งความสุขและสนุกสนาน จากพี่ๆทีมงาน จากพี่ๆติวเตอร์ที่มีความพร้อมในการที่จะให้ความรู้กับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
น้องเป้ ชื่อเฟิร์นค่ะ น้องเฟิร์นนะคะ แล้วก็ น้องแพรวนะคะ มาจากโรงเรียนอะไรเอ่ยตอบพร้อมกันเลย
อัสสัมชัญอุบลราชธานี
เลิศ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยที่
พี่ยูค่ะ
พี่ยูทำไมถึงชอบพี่ยูอ่ะ
แกสอนสนุกค่ะแบบไม่ง่วงด้วยเวลาเรียน
เข้าสู่การติวในช่วงที่ 1 ค่ะ ในส่วนของคิดวิเคราะห์เชื่อมโยงนั่นเองนะคะ โดยอาจารย์สุรเชษฐ์พิชิตพงษ์เผ่าหรือพี่ยูนั่นเองค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ยูด้วยครับ
อ่ะโอเค อันนี้ไม่ใช่ไดไอนะจ๊ะเด็กๆ อันนี้คือยากันยุงนะจ๊ะ เราจะจุดกันยุงรอเล่น ที่รักจ๋า วันนี้คุณพี่ตกใจมากตอนเดินเข้ามาในเซ็นทรัลน่ะ ปรากฏว่าเด็กโอ้โหเยอะมากเธอ <laughs> เยอะมาก คือมากกว่าคำว่าเยอะ คำว่าเยอะเนี่ยนะ ทีนี้เนี่ย 4,000 กว่าคนเธอ สิ่งมีชีวิตอัดกันอยู่ในห้องนี้ 4,000 คนทุกคน ถ้าหายใจไม่ออกคุณพี่แนะนำนะ ให้หนูปิดรูจมูกหนึ่งข้าง จะได้หายใจน้อยลง เข้าใจไหมคะ หายใจข้างเดียวพอโอเคนะ เพราะตอนนี้เราหายใจกัน2รูนะคะ 4,000 กว่าคนก็คือ 8,000 รูนะคะ <laughs> คุณพี่สงสาร เดี๋ยวก็หนูหายใจไม่ออก อ่ะ ที่รัก หลายคนคงจะรู้จักคุณพี่แล้ว ไหนใครเคยเจอคุณพี่ยกมือขึ้นเร็ว อ่ะ ทีนี้ใครอยู่ม.4 ยกมือขึ้น Hello baby ม.4 โอเคนะ รวมรูจมูกแล้วไม่ถึง100รูนะคะ ไม่ถึง50คน โอเค อ่ะน้องม.5 น้องม.5 ยกมือเร็วน้องม.5 Hello Hello ว้าว ต่อไปพี่ม.6 พี่ม.6 เยอะที่สุดนะคะ อ้าว หนู ภาคอีสานมีกี่จังหวัด เท่าไหร่นะคะ 20 จังหวัด ใช่ไหมคะ ไหนใครมาจากขอนแก่น ขอนแก่นเร็วคนพื้นที่ คนพื้นที่ มีแค่นี้ จัดที่ขอนแก่นแต่คนขอนแก่นมาเท่านี้ อ้าว ร้อยเอ็ด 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 กาฬสินธุ์ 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 มหาสารคาม มหาสารคาม หนองคาย หนองคาย หนองบัวลำพู โอ้ยอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง หนองบัวลำพูอยู่ข้างหลัง มีจังหวัดอะไรเร็ว จังหวัดอะไรคะ โคราช โคราช นครราชสีมายกมือขึ้น นครราชสีมา Hello ขอบคุณมากนะคะ อยู่เขาใหญ่กันหมดนะคะ ให้รู้ไว้นะ และที่เห็นทั้งหมดบนเวทีนี้เป็นเพียงแค่การแสดง ความจริงแล้วเนี่ย ตัวจริงคุณพี่ไม่ใช่คนแบบนี้ หลายคนรู้ว่ามากกว่านี้ เก็ตปะ ปรากฏว่าถ้าเป็นข้อสอบ GAT ที่วิเคราะห์เชื่อมโยงจะเป็นข้อสอบแบบนี้คือ 1 ฉบับข้อสอบจะมีบทความให้หนูอ่าน 2 บทความเป็นภาษาไทยนะ บทความภาษาไทย 2 บทความ ท้ายบทความของแต่ละบทความ สทศ.จะกำหนดตารางมาให้ ซึ่งตารางนั้นจะมีตัวเลขอาราบิก 2 หลักกำกับ 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9 1 0 เฉลี่ยแล้วบทความละ 10 รหัส ในรหัสเหล่านั้น 2 หลักตัวเลขอ่ะ มันจะกำกับข้อความบางข้อความ ข้อความอะไรคะคุณพี่คะ ข้อความนั้นมันจะไปซ่อนอยู่ในบทความยาวๆของเรา ทันไหม ทุกครั้งที่หนูเจอข้อความที่มีรหัสกำกับในตารางหนูขีดเส้นขีดเส้นขีดเส้นถ้ามีไฮไลท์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  ใส่เลขกำกับไว้บนข้อความนั้นก่อน นี่คือ step ที่1แล้วประเภทที่ advance อ่านเสร็จปุ๊บพลิกไปดูตัวเลขนะว่ามีอะไรกำกับบ้างนะแล้วฝนเลยคำตอบมี แต่นั้นแบบขั้น advance แล้วอะเข้าใจไหมคะโอเคนะเพราะฉะนั้นคุณพี่กำลังจะบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตแบบนั้น คือ ability ความสามารถสูงสุดเลเวลสูงเลเวลสูงซื้อ item อะไรติดตัวเยอะนะทีนี้ <laughs> หนูคะ สำหรับเราเนี่ยถ้าบางคนยังเลเวลต่ำอยู่ของยังหาตามทางไม่ได้หรือว่ายังไม่ได้ซื้อ item ติดตัวฟังนะมันก็เหมือนกับเรากำลังต่อสู้กับข้าศึกเพราะเขาคนเหล่านั้นก็คือคู่แข่งเราจริงไหม เราก็เหมือนกับสู้ในสนามสอบในสนามศึก หมายความว่าบางคนเขาขับเครื่องบินเจ็ตแล้วยิงจรวด ความสามารถของอาวุธเขาอะขับเครื่องบินเจ็ตแล้วยิงจรวดติดตามด้วย ของเราทำอะไรอยู่คะ ขว้างหอกค่ะ เข้าใจปะคือ ability เราต่ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณพี่จะติด item ให้หนูเข้าใจไหมคะไป up level กันทุกคน
ขามแก่นนครขอเสียงหน่อย อันนี้ก็
รุ่นพี่ผมเป็นรุ่นพี่น้องๆนี่
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
อันนี้โรงเรียนอะไรฮะ
สาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
สาธิตมหาสารคามอ่ะ
สาธิตมหาวิทยาลัยสารคาม โอ้โห
ลูกสาวละลูก
มีแต่คนดีๆหน้าตาดีๆนะอันนี้โรงเรียนอะไรฮะ
อากาศอำนวยศึกษาค่ะ
วิชาชีวะใครสอนคะใครสอนพี่เมย์
ตะกี้นี้น้องๆเรียนกับพี่ยูไปแล้วเป็นไงบ้าง มันไหม ทีนี้มาเรามา ชีววิทยาอีกนิดนึงนะครับวันนี้ก่อนที่จะไปคอนเสิร์ตดูคอนเสิร์ตพี่ฤทธิ์เนาะก็ดูพี่บิ๊กไปก่อนหน้าคล้ายๆกันเนาะ คล้ายคล้ายป่ะคล้ายๆแหละนะโอเคอ่ะแย่งกันนะข้างหลังก็มีสิทธิ์นะแย่งกันหนูโวยวายแหกปากก็ได้ให้พี่ได้ยินนะเอาไหม อะไรวะ อ๋อต้นไม้ประจำมข.รู้จักปะอ่ะคนนี้คนนี้คนนี้ กาลพึกอ่ะถูกต้องเอาไปเลยสองคน คนนี้ด้วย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 
โอเคโอเคโอเคถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับฤทธิ์ เดอะสตาร์
ช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป ค่อนข้างเหนื่อยนะครับเราจะเหนื่อยหน่อยนะฮะเพราะว่าเราต้องอ่านหนังสือเยอะนะครับแล้วก็สมองเราจะค่อนข้างล้านะครับ อยากนะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับตอนนี้อยากให้อดทนนะครับอยากให้สู้นะครับลองแบบ อ่านเข้าไปก่อนนะฮะก็พอหลังจากเราสอบติดแล้วเนี่ย ความภูมิใจนะครับทั้งตัวเราเองแล้วก็กับพ่อแม่เราเนี่ย มันจะแบบ สุดยอดมากนะครับก็เพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับสู้ๆนะครับแล้วก็ขออวยพรวันนี้นะครับก็ใครที่นะครับตั้งใจเรียนใครที่ขยันอ่านหนังสือนะครับใครที่ทุ่มเทกับการสอบนะครับขอให้สอบติดนะครับในคณะที่ตัวเองหวังในมหาลัยที่ตัวเองหวังนะครับทุกคนเลยนะครับสาธุ
พี่ฟามี ใครคะ
อันนี้คือจริงๆเขากะจะจุดธูปเรียกคุณครูมานะฮะแต่ว่าคุณครูขอเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้มันแบบว่าดูดีมากขึ้น อะไรฮะผิดหวังเหรอฮะ <laughs> จงอย่าคาดหวังนะคะเรื่องนิทานเรื่องนี้สอนเรื่องว่าจงอย่าคาดหวังสวัสดีอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับสวัสดีขอเสียงชายหล่อหน่อย อะไรอ่ะนี่เสียงผู้ชายเหรอไม่ไหวขอเสียงหญิงสวย เห็นไหมฮะออกเสียงด้วยขอเสียงหญิงหล่อ ว้าว แล้วชายสวยละจ้า เอาเงียบนะฮะแอปไว้ไม่แสดงออกคำว่าสมบูรณ์ในทางฟิสิกส์นะคะแปลว่าจริงๆนะเธอเช่นมีคนบอกว่าหนูสวยสมบูรณ์มากแปลว่าอะไรคะ สวยจริงๆโอเคไหมเช่นพี่บอกว่าเดินบอกโอ้ยน้องน้องสวยสมบูรณ์มากเลยอะน้องต้องบอกว่าอะไรคะขอบคุณค่ะนะฮะแปลว่าสวยจริงๆ นะฮะแล้ววันนี้ก็เจออะไรมั่งฟิสิกส์รอบต่อไปก็พี่ไอซ์ก็เคมีใช่ไหมฮะตอนบ่ายก็เป็นวิชาภาษาอังกฤษในบรรดาวิชาทั้งหมดหนูชอบเรียนไม่เกี่ยวกับติวเตอร์นะหมายถึงว่าหนูชอบเรียนวิชาไหนมากที่สุด สุขาศึกษาเหรอคะ <laughs> ที่ชวนกันไปเตะบอลใช่ไหมคะ เตะบอลตอนไหนคะ ตอนเวลามีอารมณ์ใช่ไหมคะ <laughs> จำข้อสอบสรสพูดถึงเวลามีใครมาชวนเตะบอลปุ๊บนะจะเกิดความรู้สึกกลัวทันทีอะว่าคือปกติพี่ก็ไม่เตะบอลอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะตอนเด็กๆเตะมีประสบการณ์ที่ฝังใจเตะบอลเข้าโกตัวเองแล้วเพื่อนมารุมทำร้ายอะไรเงี้ยนะฮะคือมันชุลมุนไงคือพี่นึกออกไหมเพื่อนก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยเป็นอะไรนะแบบเป็นกองหลังไม่ให้เราเป็นกองหน้าเพราะเราเตะไม่เก่งอะไรเงี้ยเราก็ยืนอยู่นิ่งๆข้างเสาเฝ้าอะไรไปเนี่ยนะฮะเฝ้าพญานาคเฝ้าอะไรไปอย่างเงี้ยปรากฏว่าบอลมาแล้วก็ตื่นเต้นหุยบอลมาแล้วอะอยากจะทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จในชีวิตสักครั้งหนึ่ง <laughs> แล้วเราเป็นกองหลังเนาะบอลมันก็โอเคแล้วก็เดินออกไปอะไรเงี้ยบอลมาแล้วส่งให้เราหน่อยส่งให้เราหน่อยเพื่อนก็ไม่อะไรเงี้ยปรากฏว่ามันอาจจะสกัดบอลพลาดหรือยังไงมิทราบบอลไหลมาเข้าเท้าเราพอดี ได้ละตากูละตากูละทีนี้เอาเลยค่ะมองหาโกที่ใกล้ที่สุด <laughs> โกที่ใกล้ที่สุดโอเคเดี๋ยวฉันจะทำประตูให้ได้เลยวันนี้ก็หันขวับลุมตุบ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 แล้วก็เตะเข้า ก็กะว่าทุกคนจะเฮ่แล้วก็วิ่งมากอดเราอย่างมีความสุขปรากฏว่าไอ้ เต็มเลยค่ะแล้วก็วิ่งมาตบหัวปุ๊บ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 ก็เลยเป็นประสบการณ์ฝังใจเราไม่ชอบฟุตบอลแต่ชอบดูนักฟุตบอลโอเคไหมคะนะ <laughs> เรียบร้อยตื่นกันแล้วนะ โอเคนะก็ตามธรรมเนียมแล้วก็อวยพรน้องๆทุกคนนะคะหลังจากที่เราได้มาเจอกันอยู่ด้วยกันชั่วโมงครึ่งเนี่ยนะฮะก็อยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจในการสอบแล้วก็อาจจะได้มีเราได้รับประโยชน์จากตรงนี้ไปไม่มากก็น้อยนะคะขอให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จในการสอบค้นหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองอยากเข้าคณะอะไรนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ขอให้มีความต่อเนื่องของพยายามเกิดขึ้นในจิตใจขอให้ไฟที่อยู่ในตัวเรามันโหมมันไหม้มันพวยพุ่งขึ้นมาแบบว่าให้น้องแบบรู้สึกอยากจะ work harder ตามเพลงที่พี่เอาเนื้อมาให้แต่ไม่ได้ร้องเนี่ยนะคะเพราะสุดท้ายก็ขอให้ทุกโชคดีแล้วมีความสุขตลอดทั้งปีครับผม บ๊ายบาย
อ่ะพลอยอยากเข้าคณะไหนอยากเข้าคณะอะไรแล้วก็มหาวิทยาลัยอะไรลูก
คณะแพทยศาสตร์ ม.ขอนแก่นค่ะ
คณะแพทยศาสตร์มขมันไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอเนี่ย
คือมาเรียนอยู่นี่คือจะเอาแพทย์อย่างเดียวใช่ไหมฮะ
คือจะเอาแพทย์อย่าง
โรงเรียนบ้านดุงวิทยาค่ะ เจเหรอคะ KBVI โอ้
ก็ยาย่าขอโทษด้วยที่ไม่ได้ให้ข่าว ไม่ได้เป็นคนให้ข่าวเลย ก็ณเดชน์มาพูดเองทุกอย่าง จริงๆแล้วอยากบอกว่าเราปิดข่าวมานานมาก พี่ๆสื่อมวลชนกล้องไหนคะกล้อง พี่ๆสื่อมวลชนก็ไม่รู้ใช่ไหมกล้องนี้ใช่ไหมคะก็ไม่รู้มาก่อน คุณพ่อคุณแม่ของเพชรก็ไม่รู้ คุณพ่อคุณแม่ณเดชน์ก็ไม่รู้ พี่กับณเดชน์ก็ไม่รู้ว่าเป็นแฟนกัน ก็ขอสวัสดีน้องๆชาวภาคอีสานทุกคนหน่อยขอฟังเสียงหน่อยสิ1 2 3เอางี้ถ้าเกิดเสียงกรี๊ดดังขนาดไหนติดมหาวิทยาลัยชื่อดังเท่านั้น พร้อมไหม ใครอยากติดจุฬานู่นเอาให้ถึงเลยสัญญาณ ใครอยากติดขอนแก่นเอาให้ถึงทางไหนวะทางนู้น <laughs> ทางนี้ใครอยากติดเชียงใหม่เอาให้ถึงเชียงใหม่ใครอยากติดมอปัตตานีไปเลยลูก เอาให้ถึงนะโอเคขอฟังเสียงว่าที่นิสิตนักศึกษาจุฬาธรรมศาสตร์มขหน่อยแล้ว โอ้ ติดทุกคนติดทุกคนติดทุกคนทีนี้ เรามาเข้าวิชาการกันนิดนึงดีกว่าว่าเรามีเวลากันชั่วโมงครึ่งเนาะซึ่งมหกรรมติวครั้งนี้เป็นการติว GAT แล้วเราก็เน้นโควต้าม ทีนี้เรามาดูก่อนว่าถ้าเกิดดู6ปีในเอกสารของเราเห็นเนาะมันเป็น6ปีที่ผ่านมาที่มขเนี่ยจัดสอบเองและปีนี้จะเป็นปีที่7รัก7ปี ดี7หนเห็นเพจเล่นไหมคะ เพจก็เล่นเรื่องนี้นะคะเล่นเป็นนกในสวนลุมพินีนะคะน้อง น้อง มองไม่เห็นใช่ไหม ขี้ใส่หัวนิชคุณด้วย บางคนบอกว่าผมยังไม่ได้ดู รอหนังกลางแปลงมาก่อนแถวบ้านเดี๋ยวค่อยไปดู อาทิตย์หน้านอกจาก มีโควต้าเยอะแยะมากมายเลยช่วงนี้ใครไปสมัครขอให้น้องๆนะคะอ่านหนังสือไปแล้วก็ถ้าเกิดอ่านหนังสือไม่ทันขอให้ทุกคนเดา แล้วได้คำตอบที่ถูกต้องขอให้น้องทุกคนที่นั่งอยู่ในฮอลล์นี้นะคะประสบความสำเร็จในการสอบโควต้ามขมสวจุฬาธรรมศาสตร์หรือมหิดลที่สมัครอยู่ทุกคนเป็นว่าที่นิสิตนักศึกษาจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลมขและมอุบลมส.